ฉันก็ได้เจอคำตอบ
สวัสดีครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกบนอกกะลาพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับภูมิปัญญาอันน่าทึ่งของช่างขุดเรือในการสร้างสรรค์เรือยาวที่มีความสวยงามลงตัวและมีความเร็วด้วยนะครับได้เห็นความผูกพันระหว่างคนไทยกับสายน้ำได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของคนในแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนะครับในการมาส่งเสียงเชียร์เรือยาวประจำท้องถิ่นของตนเองนะครับได้พาคุณผู้ชมไปยังสนามแข่งเรือยาวที่มีเอกลักษณ์ของตนเองและโดดเด่นมากที่สุดในประเทศทั้งสองสนามนะครับนั่นก็คือการแข่งขันเรือยาวในจังหวัดน่านและที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายและตอนสุดท้ายของเรือยาวศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำแล้วนะครับเราจะไปกันที่สนามแข่งขันเรือยาวที่ได้ชื่อว่าเป็นสนามแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามประเทศนะครับและใหญ่โตมีผู้ชมมากที่สุดด้วยนะครับเป็นที่ที่รวมยอดฝีมือของเรือยาวจากทั่วประเทศมารวมกันนั่นก็คือในกรุงเทพมหานครที่ใต้สะพานพระราม 8 นั่นเองนะครับและในการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเป็นการกลับมาของแชมป์หลายสมัยที่ห่างหายจากสนามแข่งขันไปร่วม 10 ปีนะครับ กลับมาครั้งนี้เพื่ออะไรและหัวใจของการแข่งขันเรือยาวนั้นอยู่ที่ตรงไหนนะครับติดตามกบนอกกะลากับการแข่งขันเรือยาวศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำตอนสุดท้ายในคืนวันนี้นะครับ
ตอนที่แล้วนะคะเราได้เห็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเรือยาวที่เป็นหนึ่งเดียวในสยาม อย่างเช่น เรือล้านนาแห่งจังหวัดน่านที่มีเอกลักษณ์แปลกตากว่าเรือแข่งจังหวัดอื่นๆ ตรงที่โขนของเรือมีลักษณะเป็นรูปพญานาค ชูคอ อ้าปาก โชว์เขี้ยวอย่างสง่างามน่าเกรงขามนะคะ ส่วนการแข่งขันที่ดุเดือดและมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์มาช้านานไม่เหมือนใครเป็นหนึ่งเดียวในสยาม นั่นก็คือการขึ้นโขนชิงธงของชาวอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร และการขึ้นโขนชิงธงของชาวหลังสวนก็ดำเนินมาจนถึงวินาทีที่สำคัญที่จะต้องตัดสินการแพ้ชนะแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้เห็นแล้วว่าการธงคืออะไรโขนคืออะไรนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะดูนะคะว่าเขามีวิธีชิงธงกันยังไงจะสนุกแค่ไหนจะมันแค่ไหน
ถอยถอยถอย อยู่ไหมโอ้ก็ไม่อยู่ครับ พ่อ
อันนี้นำอยู่ แล้วการแพ้การชนะเนี่ยมีผลอะไรกับคนที่นี่ไหมคะ
มีครับมีผลนะการแพ้ก็เขาก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรนะไม่มีหรอกความรักสามัคคีก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ความชนะนี่เป็นความภาคภูมิใจของตำบลนั้นๆของหมู่บ้านนั้นๆแล้วก็
ค่ะ เป็นศักดิ์ศรีเหรอคะ
เป็นศักดิ์ศรีเลยเป็นศักดิ์ศรีเลย
โอ้ยได้ธงแล้ว เต้นตกน้ำด้วยคะอะไรนะพี่ สะใจสะที่เชียร์อยู่เหรอ เรือพี่เหรอ ยังไงบ้างเวลาเชียร์เรือ
จะสนุกครับผมเป็นลมเมื่อวาน
เป็นลม ทำไมอ่ะ
เชียร์เต้น
การแข่งเรือยาวเนี่ยนอกจากจะให้ความสนุกสนานเราได้เห็นการแพ้ชนะได้เห็นศักดิ์ศรีของฝีพายแล้วเนี่ย การแข่งเรือยังให้อะไรกับเราอีกคะ
ได้ความรักได้ความสามัคคีแล้วก็ปลูกจิตสำนึกเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหลังสวนนะเป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นสิ่งที่ว่า จะต้องมีสืบเนื่องตลอดไปนะ
ประเพณีการแข่งเรือยาวที่หลังสวนนะคะจะใช้ระยะเวลาประมาณ 5 วันค่ะและตลอด 5 เดือนนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงเดือนธันวาคมประเพณีการแข่งเรือทั่วประเทศก็ดำเนินอย่างต่อเนื่องและแต่ละที่นั้นก็จะมีทีมเก่งทีมตัวเต็งประจำท้องถิ่นซึ่งทุกทีมก็จะรอคอยการแข่งขันนัดสุดท้ายนั่นก็คือการแข่งขันเรือยาวชิงชนะเลิศประเทศไทยสนามใหญ่ที่กรุงเทพค่ะก่อนจะลงสนามใหญ่นั้นนะคะด้ากับอีฟก็ขอตามมาดูการซุ่มซ้อมของฝีพายแห่งสายน้ำเจ้าพระยาว่าเขามีการเตรียมเรือเตรียมคนอย่างไรก่อนจะชิงชัยในสนามสุดท้ายแห่งฤดูกาลค่ะ
ดังขึ้นมาเรื่อยๆ